เองหลายคนตั้งตารอมากหลังจากเวอร์ชันจีนไม่ได้จบใช่ไหมฮะรอบนี้มารักร้ายนายเสพติดอะไรคือความรักที่มันร้ายแล้วเราไปเสพติดได้ยังไงพี่หยวน
จริงๆ เขาเรียกว่าเวลาเราชอบใครมากๆสักคนหนึ่งนะฮะ relationship เราจากความว่ารักเนี่ยบางทีมันจะอาจจะกลายเป็น toxic ก็ได้ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันเป็น coming of age ของความรักของเด็กหนุ่มวัยเรียน4คน ประมาณนี้ครับผม
เป็นเรื่อง coming of age 4 คน
ใช่ครับ
ยากไหมพี่หยวนนะเพราะว่าตอนนั้นหลายๆคนเป็นแฟนทั้งเวอร์ชันนิยายและเวอร์ชันจีนด้วยพอมาทำเป็นเวอร์ชันไทยมันยากไหมพี่หยวนนะ
กดดันครับแต่ไม่ยากครับผม
กดดันเรื่องอะไรพี่หยวนระดับพี่หยวนแล้วผ่านซีรีส์วายมาหลายเรื่อง
ก็มีคนคาดหวังเยอะครับผมเราก็อยากจะทำให้มันดีที่สุดอะไรอย่างนี้ครับผมแต่พอปล่อย
ครับ
trailer teaser ออกมาแล้วกระแสตอบรับค่อนข้างดีความกดดันก็ หายไปครึ่งหนึ่งครับที่เหลือก็มอบความกดดันให้น้องๆต่อนะฮะ
โยนความกดดันให้น้องๆแล้วแต่ป้าเห็นนะใน YouTube ใน channel ที่ออกมาคอมเมนต์ไม่ได้มีแค่คอมเมนต์ชาวไทยด้วยมีคอมเมนต์เป็นแบบแฟน inter fan ต่างชาติทั้งภาษาจีนภาษาอังกฤษเยอะมากพี่โยนอีกนิดนึงฮะทำไมถึงมาลงเอยที่4คนนี้กับบทบาทที่ได้รับเพราะว่า character ปราบเซียนเหมือนกันนะจริงๆของทั้ง4คนเดี๋ยวพี่มาเมาด้วยทำไมถึงมาลงเอยที่4คนนี้ฮะ
ต้องบอกว่า จริงๆเรื่องนี้ผมเคยพูดไว้ใน EP 0นะฮะไปดูใน WeTV ได้นะครับผม
พี่หยวนขายของนี้เลย พี่หยวนจะไม่สักนิดนึงหน่อยนะฮะสำหรับหลายๆคนที่อยู่ตรงนี้นะฮะ
ไปดู WeTV ดีกว่าครับ
โอเคไม่ spoil แต่เขามี EP 0นะ
ใช่ครับผม
ติดตามได้ว่าทำไมถึงต้องเป็นนักแสดงทั้ง4คนนี้เขาบอกแต่ละคนมีที่มาที่ไปด้วยปั๊บไปดูมาแล้ว EP 0แต่ละคนกว่าจะเฟ้นหากว่าจะคว้ามาได้คุณผู้ชมยากมากโดยเฉพาะกว่าจะไปถึงตัวละครของกู้ไห่หรือว่าฮีโร่แต่เดี๋ยวแวะมาคุยกับออกัสก่อนไล่เรียงไปทีละคนขยับไปที่เจอนะฮะเจอเล่าหน่อย story เรื่องนี้เองเจอรับบทเป็นอะไรความยากง่ายมันสนุกมันท้าทายยังไงบ้างเพราะว่า character ในเรื่อง extrovert เหมือนเราเลยไหม
ก็ไม่ครับจริงๆผมเป็นคน introvert นะครับ
โกหกโกหกโกหกเลยนะ
เพื่อนๆก็ยอมนะ
เพื่อนๆว่าไง
ไม่จริงไม่จริงไม่ใช่เรื่องจริง
จริงเหรออันนี้นิวเยียร์การันตีหน่อย extrovert ไหมหรือว่า introvert
เขาอะไปทำแบบสำรวจมาแล้วเขาได้ extrovert 99%
อีก1%คืออะไรนะ 99% เป็นไง character แล้ว character มันเป็นยังไงครับทางนั้นเจอเหมือนสิแสดงว่าเหมือนตัวเองอะดิ
ครับผม ก็คล้ายๆครับตอนนี้ต้องแนะนำตัวอีกรอบนะครับสวัสดีครับชื่อเจอนะครับรับบทเป็นไทเกอร์เนาะก็จริงๆในเรื่องรักร้ายนายเสพติดเนี่ยก็จะแบ่งเป็น2คู่หลักเนาะ
ครับ
อย่างคู่เราเนี่ยก็จะเป็นเจอกับนิวใช่ไหมแล้วก็คู่เรามันจะมีความมุ้งมิ้งเอาไว้ตัดเลี่ยงของคู่นี้เพราะคู่นี้เขาค่อนข้างจะ
ว่าผมเลี่ยนเหรอ
ไม่หมายถึงว่าคู่คุณค่อนข้าง หนักไงหมายถึงว่า
อ๋อแบบหวานกันเยอะอะไรอย่างนี้
อุ้ย spoil เลยเหรอ
ต่อเลยครับ
แล้วผมก็ คือจริงๆเนี่ยที่มาก็คือ เรื่องรักร้ายนายเสพติดก็จะเป็นการเสพติดของแต่ละคนไม่ใช่ยาเสพติดนะฮะหมายถึงว่าอย่างของผมเนี่ยก็จะในเรื่องก็คือจะเสพติดเกี่ยวกับความคาดหวังอะไรอย่างเงี้ยอย่างตัวของคุณพ่อของไทเกอร์เขาคาดหวังว่าอยากให้ลูกเนี่ยเป็นทหารเนาะ
อ่า ครับ
เป็นตำรวจ
เป็นตำรวจ
คาดหวังอยากให้เราเนี่ยเป็นตำรวจนะแต่ด้วยความที่ character เนี่ยมันค่อนข้างอ่อนแอมันก็เลยเป็นไม่ได้อย่างนิวเนี่ยเขาคาดหวังเขาเสพติด เสพติด ความ sad เขาเรียกว่าอะไรนะ
ความเศร้าเหรอ
เสพติดความเศร้าเราไม่ยอม move on ใช่เสพติดความผิดหวังแล้วก็แบบ
ความ
move on เป็นวงกลมอะไรอย่างเงี้ยส่วนสองคู่นี้เขาก็เสพติดกันและกัน
อุ๊ยเขาเสพติดกันและกันด้วย
ใช่ ก็จะบอกว่าจริงๆเป็นเรื่องที่น่าดูฮะน่าดูอยากให้ทุกคนติดตามครับ
ครับ เจอพูดมาขนาดนี้พี่แทบไม่มีคำถามจะหันไปถามทางนิวเยียร์แล้วนะไปตอบ character เขาหมดเลยนะ
ถ้าพี่ถามมาผมก็จะบอกว่าเขาพูดหมดแล้วครับ
<laughs> ไม่อ่ะงั้นอ่ะนิวเยียร์เมาส์หน่อย character ตัวเองเป็นยังไงบ้างเอาแบบที่เวอร์ชันที่เจอยังไม่เล่ายังไม่ spoil อ่ะเสพติดความเศร้า ความ sad ความอกหักนี้หรอ
character ตัวเองถ้าโอลี่นะครับ มันก็จะเป็นคนที่ เดี๋ยวผมขยายความก่อนเสพติดความเศร้าอ่ะคือเหมือนแบบ เราหลอกตัวเองว่าเราเศร้าครับแล้วเราก็อยู่กับ feel นั้นๆใช่ไปเรื่อยๆประมาณนี้
เหมือนกับตัวจริงนะหรือต่างกัน
ไม่ค่อยเหมือนครับแต่ว่าก็มีเป็นบางช่วงๆครับใช่
ครับ อืม
แต่โอลี่เนี่ยเขาจะมีบุคลิกที่เป็นแบบ เป็นบุคลิกพิเศษของเขาเลยก็คือ